สวัสดีครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูน้อง โตต้านะครับ น้องโตต้าชูมือขึ้นหน่อยเร็ว อ่า แล้วก็น้องไตตั้นนะครับ นี่มาเป็น ขี่จักรยานเลี้ยงบอ น้องโตต้ากับน้องไตตั้นจะมาขี่จักรยานเลี้ยงบอช่วยปู่นะครับ นี่บอมาแล้ว เอาเร็วเตรียมจักรยานเร็ว เตรียมจักรยานเร็ว เตรียมจักรยานเร็ว เตรียมจักรยานตะล่อมบอให้ปู่หน่อยเร็ว เตรียมจัก
แข่งกันเลยมาเลย
เร็วเตรียมเตรียมเตรียมจักรยานตะล่อมบอให้ปู่หน่อยเร็ว ไปแล้วครับ หน้าปู่ไปแล้วนะครับ ปู่ไปแล้ว
อ๋อตั้งขาตั้งให้หน่อย
อ่าปู่ไปแล้ว ปู่ไปแล้ว
อ๋อเห็นตาบอด
ปู่ไปแล้วครับ เฮ้ยจักรยานไปสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขาตั้งหลุดขาตั้งหลุดเดี๋ยวแป๊บนึง เอาละครับ ตอนนี้ก็กำลังจะ แข่ง กำลังจะแข่งมอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์กับจักรยานนะครับอ้าว มอเตอร์ไซค์กับจักรยาน
จักรยาน
ใครจะเร็วกว่ากันนะครับ ไปแล้วเร็ว
ไป
ปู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 ให้โตต้าออกก่อนเร็ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเร็วอย่าเพิ่งไปแล้ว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 โตต้าไปแล้ว โอ้พี่ตั้นก็ไปแล้ว เออไปแล้วไปแล้ว โตต้าไปทางนี้โตต้าโตต้ามาหาปู่นี่ โตต้ามาทางนี้มาหาพี่ตั้นโตต้า โตต้ามาหาพี่ตั้นเนี่ย ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว ครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ติดตาม ติดตามไตตั้นกับโตต้าเลี้ยงบอต่อไปนะครับ ก็วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ